สวัสดีครับผม เอส จาก xenongame นะครับ วันนี้ผมจะพาไปตามหาประตู Portal คือคลิปก่อนๆเนี่ยผมจะไปที่ประตู Portal ที่ผมหาทิ้งไว้นะ แล้วก็ไปใช้ประตู Portal เพื่อว้าไปตามหายานไปตามหาปืน multi-tool หรืออะไรต่างๆมากมายนะครับหลายคนยังไม่รู้เลยครับว่าวิธีการหาประตู Portal มันทำยังไงนะมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ จะมาแนะนำกันนะครับว่าวิธีการหาประตู Portal ทำยังไงบ้างแล้วมีกี่วิธีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Galaxy Euclid นะครับ ไม่ต้องสนใจ Galaxy นะ แล้วตอนนี้ผมอยู่ใน Space Station นะครับ วิธีแรกคือไปหาซื้อแผนที่นะครับ เออ แผนที่จะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ สมมติเราเข้ามาใน Space Station เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวาของ Space Station นะ มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกข้อสองนะครับ Exchange นะ โอเค ทีนี้ก็จะมีแผนที่เยอะแยะมากมายเลยครับ อัตราการแลกเปลี่ยนก็คือใช้ Navigation Data นะครับ มาแลกกับเจ้าตัว Planetary Chart นะครับ ไอตัว Navigation หายังไง อ่ะ เราลองขึ้นไปดูทางด้านบนซิ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามหลังคาต่างๆนะ มันจะเป็นกล่องสีส้มๆนะ มีแสงไฟส้มๆนิดนึงนะ จะอยู่ตามซอกตามมุมอะไรประมาณนี้ ดูซิว่าที่นี่มีไหมมันต้องมีสิ นี่อะไร ปึ๊บ อ๋อนี่ <laughs> ได้ unit แล้วได้เงินนะ อันนั้นนั่นนั่นนั่นเห็นไหมนู่นนู่นนู่นตึ๊บตึ๊บนี่นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละ นี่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 หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้เพิ่มอยากได้มากกว่านี้ก็หาลองหาดู สมมุติอาจจะมีแค่สักอันสองอันใน Space Station ที่นี่นะครับ แล้วเราก็ Restore Point นะครับ เราพอเรา Restore Point ปุ๊บ ไอตัว Navigation เนี่ย มันจะกลับมาอีกรอบนึงให้เราได้เก็บกันนะ อ่ะ เป็นว่ารู้แล้วว่าหาจากไหนนะ แล้วก็จะได้จากพวก quest ต่างๆด้วยครับ โอเค ทีนี้ก็มาแลกไปนะ ซื้อมาสัก สี่ห้าอันนะ ถ้ามีเยอะก็แลกไปเลยนะ ห้าอันสิบอันว่าไปนะครับ ผมจะเอามาสักสิบแล้วกันนะ ติดไว้ครับ แต่นั่นแหละครับ เราจะใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันอีกที เพราะว่ามันมีวิธีอื่นที่ประหยัดกว่านี้นั่นเองนะครับ ก็คือใช้ตัว Exocraft ในการ detect หานะครับ ไป เดี๋ยวเราลงไปที่พื้นดาวสักดวงก่อน จะพาวาร์ปไปที่ดาวสักดวงหนึ่งนะ ใน V Paradise อันนี้ก็ได้ โอเค ถึงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่ดาวดวงนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยหาประตู Portal นะ เออ ผมแค่แค่สร้าง base ทิ้งไว้นานละ แล้วก็ไม่รู้ว่าสร้างไว้ทำไมเหมือนกันนะ งงลืม โอเค มา เดี๋ยววิธีแรกก็คือการใช้เจ้าตัวแผนที่ตัวนี้นะครับ แต่เนี้ยในกรณีที่คุณยังไม่มี Exocraft นะ แต่หลายๆคนที่มี Exocraft แล้วก็สร้าง Exocraft มาสักหนึ่งคันนะ หนึ่งลำนะ คือจะบอกงี้ครับ ว่าในเกม No Man's Sky เนี่ย เราสามารถสร้างของทุกชนิดนะ รวมกันได้แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน ชิ้น ซึ่งผมสร้างเกินไปแล้วครับ อู้ยฟ้าผ่านะ ซึ่งผมสร้างเกินไปแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เลยไม่สามารถสร้างอะไรเพิ่มได้ ก็เลยต้องลบ base ไปสัก base หนึ่งนะ โอเค ให้เราสร้าง Exocraft มาสักหนึ่งลำตัวไหนก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บเราลบฐานทิ้งไปด้วย โอเคมาดู Exocraft กันนะครับ Exocraft เนี่ยเราต้องติดตั้งไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะ Exocraft Radar นะเออสามอันติดตั้งมาเลยนะ Radar ตัวนี้นะครับ ต้องใช้นะ เข้าไปที่ Exocraft ครับ ถ้าเกิดใน พี ซี นะครับ คีย์บอร์ดนะให้กดตัว X ครับ เห็นไหมจะมี Radar นะ Exocraft Radar ให้เรากดใช้ Exocraft Radar ครับ มันจะมีหลายแบบเลยหลายอันเลยนะ เออ มี มี Drop Pod มีอู้เยอะแยะนะครับ มี Trade Outpost นะครับ เยอะแยะ เออ มันจะมี สอง อันที่เราต้องใช้บ่อยๆ ก็คือตัว Scan for Rune นะครับ กับตัว Alien Structure นั่นเองนะ แนะนำให้เป็นตัว Rune ก่อน ถ้า Rune เราคุยกับสถานที่โบราณแล้วเนี่ย แล้วไม่เจอให้เราไปที่ Monolith นะครับ หรือว่า Alien Structure นั่นเองนะ ไปเราไปที่ Rune ก่อนนะครับ โอเค พอเราสแกนเสร็จก็ออกมาจาก Exocraft นะ Exocraft มีประโยชน์แค่นี้ นู่นนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมี Alien Rune อยู่ตรงนู้นครับ โอเค ให้เรากด E เพื่อพินไว้ก่อนนะ ไปเรียกยานมา ปึ๊บแล้วก็ไปจุดเป้าหมายเลยครับ มาไกลเกินนะ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดสักนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เราไปที่จุดมุ่งหมายก่อนเดี๋ยวค่อยมาแจ้งรายละเอียดนะโอเค ทีนี้ให้เรากดไปที่ข้อมูลดาวครับ Discovery นะ จะให้เราดูว่าดาวดวงนี้มันอยู่ในระบบอะไรนะ หมายถึงเผ่าไหนครอบครองระบบนี้อยู่ อย่างเช่นเนี่ยตอนนี้คือเผ่าเก๊กนะ เผ่าเก๊กครอบคลุมปกครองระบบ System นี้อยู่นะครับ ฉะนั้นเราต้องมี Artifact ของเผ่านั้นๆติดตัวไว้ด้วยนะครับ เพื่อส่งให้กับเจ้าตัว เอ่อ รูนนั่นเองนะ หรือว่าสถานโบราณนะครับ มาดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง โอเค ผมจะมาอธิบายเรื่องของ Artifact ของแต่ละเผ่านะครับ ของเผ่าเก๊กเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ กับตัวแผ่นพยัญชนะอันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของชาวคอแวกก็จะมีตัวคูปผ้าคลุมอันนี้นะครับ ที่เป็นของชาวคอแวกนะ ส่วนชาวไวคีนก็จะเป็นอันนี้อันหนึ่งนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นดาบเป็นมีดเล็กๆนะครับ ซึ่งผมหาไม่เจอละ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ถ้ามีพวก เอ็น พี ซี ขับยานมาเทียบเรามาขายของให้เราเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีพวกนี้ขาย หรือตาม Space Station Outpost ต่างๆเนี่ย ที่มี เอ็น พี ซี มาจอดยานอยู่ไปหาซื้อได้นะครับ เป็นซื้อติดตัวไว้นะครับ แล้วก็ส่วนแผนที่เนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันจะสุ่มครับ หาไปเจอรูนบ้างหรือ Monolith บ้างนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ Exocraft นะ เพราะ Exocraft เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ detect หาอะไรนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะมีของเก๊กติดตัวไว้ละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองคุยกันก่อนนะครับ ว่าจะเจอไหมนะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ครั้งแรกแล้วเจอเลยนะ เออ บางทีมันก็ <tsk> นะกวนประสาทแล้วหาให้เราหาหลายรอบนะครับ อ้าว แท่นอยู่ไหนเนี่ย หาแท่นก่อนนะ เอาอยู่นี่ อ่ะ ไปคุยดูก่อนนะครับ โอเค ทีนี้มันจะมีสองคำถามนะครับ ให้เราตอบเลือก knowledge นะครับ ความรู้ในอดีตนะ ถ้าเจอแบบนี้คือไม่เจอนะ <laughs> ถ้าเจอที่เป็นกล่องแบบนี้คือไม่ได้นะครับ ไม่เจอนะ มันจะเป็นสมบัตินะครับ ไม่ต้องไปก็ได้นะ โอเค ดูซิว่าคุยได้อีกไหม คุยไม่ได้หาใหม่ครับ หาใหม่นะครับ เปิดเรดาร์ได้เลยครับ โอเค แล้วก็ไปตามพิกัดได้เลย ผมถึงให้ซื้อตัวแผนที่มาหลายอันหน่อยครับ เพราะว่า ถ้าใครโชคดีมากๆก็ครั้งแรกแล้วเจอเลยเนาะ แต่ถ้าโชคไม่ดีก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะหาหลายรอบหน่อยนะ โอเค แล้วก็มาเจาะที่ Ancient Ruin นะครับ อีกสักหนึ่งอันนะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราไปที่ Monolith นะครับ อ่ะ ลองคุยดูก่อน ครับ ไม่มีอะไรนะ เห็นปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือมัน detect อันแรกให้เราคือ Ancient Ruin นะ เราไม่ไปแน่นอนครับ ต่อมาเรียก Exocraft อีกรอบครับ โอเค ทีนี้เราหา Monolith ครับ Alien Structure สิไป detect อยู่ตรงไหน โอเค ไป detect อยู่ตรงนี้ Monolith เห็นไหม โอเค mark ไว้นะ กดตัว E นะครับ กด เอฟ สอง แล้วก็ E พินไว้นะว่าอยู่ตรงไหน จะได้หาเจอง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันชอบมีไอ้ด้วยนี่ขึ้นมาให้เรางงนะ สองนาที ไม่ถึงสิ โอเค นาทีนึงนะแต่ผมบินไปสักครู่นะครับ มองลงมาจากบนชั้นบรรยากาศจะไวกว่านะ เห็นไหม จากนาทีนึงเหลือสิบวิครับ เอ อ่ะ ทีนี้ก็มาคุยกับเจ้า Monolith นะ เดี๋ยวหาไม่เจอ ข้างบนนะครับ ไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย ใส่อะไรไปสักอันนึงครับ อ่ะคุยอีกรอบนึงนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จะสามารถคุยได้สองรอบนะครับ โอเค เห็นไหม มันเอาตัว Gek Relics นะครับ ให้เราใส่เข้าไป เราก็จะได้ location ประตู Portal มาแล้ว เห็นไหม อยู่ตรงนู้น ครับ กดตัว F สองไว้ แล้วก็กด E นะครับ แท็กไว้นะ ปึ๊บ เจอแล้วนะสำหรับประตู Portal เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันเอาอะไร เมื่อกี้มันเอาตัวนี้ เห็นไหมนะ มันก็จะสลับกันไปเอา ก็อาจจะเอาตัว Gek Relics นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเอา Gek Nip นะครับ แล้วแต่บางรอบนะ ซึ่งเราควรมีทุกอันนะครับ เก็บไว้นะ เจอแล้วเห็นไหม โอเค ส่วนเจ้าตัวแผนที่เนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่มี Exocraft ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ กดใช้แล้วก็สุ่มสุ่มสุ่มประมาณนี้เลยนะ แต่บางทีมันอาจจะสุ่มไปที่เดิมๆ เออ นะครับ แนะนำให้ไปเรียน Exocraft ที่ Space Anomaly ก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปที่ประตู Portal ของเราได้เลยครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆของเรานะใน Discord บอกว่ามีวิธีการหาประตู Portal ไหม เพราะว่าเขาไปเจอมาแล้วสองอัน แต่ลืมสร้างเบสหรือว่าทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ <laughs> ก็เลยวาร์ปไปไม่ได้ ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็ทำคลิปไปเลยแล้วกันนะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่ๆนะครับ เจอแล้วเห็นไหมประตู Portal แต่พอดีว่ามีคนอื่นเขาเจอก่อนนะ เออ มีคนอื่นเขาเจอก่อนเขาก็เลยสร้างเบสไว้ใกล้ๆนะ <laughs> สวยซะด้วยนะ เราก็เลยจะไม่สามารถสร้างเบสแถวนี้ได้ มันต้องห่างกันประมาณ สามร้อย ยู อืม ถ้าหากแบบว่าเราไปดาวที่ไม่มีใครเลย ไม่มีคนเราเจอคนแรกอะไรอย่างเงี้ย เราก็หาเองได้ครับ แล้วก็สามารถสร้างเองได้เลยนะ หมายถึงแบบว่าสร้างเบสไว้แถวๆนี้ หรือไปแบบส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบสร้างเบสคลุมประตู Portal ไว้เลยครับ เพื่อแบบว่าเวลาจะใช้งานก็วาร์ปมาแล้วก็ใช้ง่ายๆนะ ซึ่งยูคลิดเนี่ยผมก็มีประตู Portal แล้วสองอัน แต่ผมคิดว่ามันเยอะเกินละ ก็อาจจะเหลือแค่กาแล็กซี่ละหนึ่ง Portal ก็พอนะ เพราะว่าเอาไว้ใช้งานเฉพาะกาแล็กซี่นั้นๆนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้นะ วิธีการหาประตู Portal นะ ไม่ยากเนาะ มีสองวิธี วิธีแรกที่เราจะทำก็คือไปซื้อแผนที่มานะครับ แล้วก็ detect หาพวก Ancient ต่างๆนะ หรือก็ Monolith เนี่ยมันจะสุ่มนิดนึง แต่ถ้าเกิดวิธีที่สองเนี่ยก็คือเรียก Exocraft ออกมานะครับ แล้วก็ติดตั้งเรดาร์ให้เรียบร้อย ใช้เรดาร์ในการสแกนหาจะง่ายกว่าครับ อย่างที่สามที่จะบอกกันก็คือแนะนำนะครับ พวก Artifact พวกนี้ซื้อติดตัวไว้นะ แล้วก็สังเกตดาวให้ดีๆครับว่าดาวที่เราอยู่ตอนนี้ที่เราจะตามหาประตู Portal เนี่ย เผ่าไหนปกครองอยู่นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือเผ่าเก๊กนะ เออ ระบบนี้ System นี้เผ่าเก๊กปกครอง ถ้าเกิดเป็น Korvax เป็น Vy'keen ก็เตรียม Artifact ไปเท่านั้นเองครับ หรือจะพกติดยานไว้ก็ได้นะ เออ หรือจะพกติดยานไว้ก็ได้นะ ใส่ในยานไว้ก่อนเลยนะ เออ เวลาแบบจะได้ใช้ จะใช้งานก็หยิบออกมาใช้ได้เลยนะ เออ ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่นะครับ ในการหาประตู Portal ไว้ใช้งานนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครหาเพื่อนเล่นอยู่นะครับ มาจอย Discord กันได้นะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ